หลังจากที่เกมได้อัปเดตมา patch ค่อนข้างยาวเลยนะ ผมก็เลยมีความคิดอยากจะลองกลับมาเล่นดูนะ ในรอบปีแล้วมั้งเนี่ย สิ่งแรกที่ผมเห็นคือระบบแชทครับ นี่เลยมีแชท มีแชทแล้วนะ แต่ว่าเป็นแชทของเพื่อนในห้องกับ แชทของเพื่อนที่เราชวนเข้าปาร์ตี้นะ ยังไม่มีแชทโลก ทีนี้มาดูรถครับ มาดูในโรงรถนะ รู้สึกว่า status ของรถแต่ละคันเนี่ยจะมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยดูสิ <laughs> ไม่รู้จะอัพอะไรเลยอย่างงี้ ซึ่งรถแต่ละคันนะก็จะมีระดับสี่ระดับเหมือนกัน มี Common Fire Rare แล้วก็ Heroic นะ ก็เล่นไปให้ครบจำนวนรอบก็ถึงจะอัพได้นะ สายฟรีก็เล่นได้ ทีนี้มาดูรถแต่ละคันครับ รถแต่ละคัน stat จะไม่เท่ากันแล้วนะ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกครับ โหมด speed item ก็ stat แตกต่างกัน อ่า ทีนี้มาดูบอลลูนครับ บอลลูนเนี่ยจะมี status แล้วนะ ถ้าเราอัปเกรดตามเลเวลของมันก็จะบวกนู่นบวกนี่ เนี่ยก็จะมี สี่ ระดับเหมือนกัน สำหรับสาย speed ก็บวกให้ถึงระดับ Fire นะ อันที่สองก็จะเป็นการบวกเกรด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นของ item หมด ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตมานะครับ ทำให้เกมมีสีสันมากขึ้นนะครับ ไป เราไปเล่น speed กับคนอื่นกันดีกว่า แล้วผมไม่ได้เล่นอย่างนานหายไปเป็นปี แล้วโอ้ นี่อัปเดตครับ ระหว่างรอห้องนะ เราสามารถปรับแต่งรถได้นะ นี่ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนรถ เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนบอลลูน ระหว่างรอโหลดเกมนะ โอ้ แล้วผมเป็นมือถือคนเดียวเลย <laughs> ส่วนฝั่งซ้ายนะ เป็นแชทนะ แชทคุยกันได้ระหว่างรอ โอเค แล้วมาแล้วครับ อืม ภาพก็ยังสวยเหมือนเดิม นี่บอลลูนบวก stat พุ่งไปแล้ว Perfect Start อ่อนๆให้ผมหน่อยครับ ไม่ได้เล่นนาน <laughs> อืม รู้สึกว่านี่นะ พอมันอัปเดตรถ ทำให้รถอัปเกรดได้นี่ รถเล่นง่ายขึ้นเลย รถแรงแล้วเล่นง่ายขึ้นเลยครับ หลอดเต็มง่าย แล้ว แล้วผมไหลไม่เป็นครับตรงนี้ <laughs> ไหลยังไง โอ้ยโอ้ย ตายแล้วไหลไม่เป็นโว้ย อืม นี่นี่ นี่หลอดเต็มง่ายมาก เล่นง่ายครับ ก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่มากยิ่งขึ้น หลังจากที่ เดี๋ยวดิแป๊บ อืม หลังจากที่มือใหม่บ่นกันนะครับ ว่าเกมเล่นโคตรยาก ตอนนี้รู้สึกว่าทางผู้พัฒนาปรับให้รู้สึกเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ อืม แล้วเสียงเขาแบบ อืม แบบได้ใจจริงๆครับ ทั้งภาพสวยทั้งเสียงเอฟเฟกต์ของด่าน โอ้โห และผมก็ยังไหลไม่เป็นเหมือนเดิม อืม ดู drift drift เบาๆก็ยังหลอดเต็มได้ แตกต่างจากตอนที่เกมเพิ่งเปิดมากเลยนะ <laughs> ตอนนั้นคือเล่นยากเกินจนทำให้ท้อใจไปหมดเลย ตอนนี้คือง่ายแล้ว อืม ง่ายแล้ว แต่ก็ พอมันง่ายอย่างนี้นะ คนที่เก่งก็จะยิ่งเก่งขึ้นมาอีกไง <laughs> แล้วมาไหลรอบสุดท้ายตรงนี้ผมไหลไม่เป็นอีกแล้วครับ โอ้ โอ้โห โดนแซงยับ เพราะการไหลไม่เป็น ไหลยังไงวะเนี่ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไร อืม รู้สึกสนุกขึ้นเลยครับ พอมันเล่นง่ายขึ้นอย่างนี้นะ เออ มาโหมดไอเทมบ้างดีกว่า ไอเทมก็มีอัปเดต เออ ตัวละครทุกตัวในเกมนะ แป๊บหนึ่ง ส่งยิ้มแป๊บ เย้ย เออ นี่ ตัวละครทุกตัว ดู ดูตรง cooldown เห็นปะ สิบเอ็ด สิบวิเนี่ย cooldown เนี่ย นี่คือ skill ติดตัวของตัวละครนะ ตัวละครทุกตัวจะมี skill ติดตัว ซึ่งตัวนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เล่นตาแรก <laughs> ลองกดดูดิมัน skill อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เล็งเป้าเหรอ เอ้ย อะไรอ่ะ ผมกดไปแล้วมันคืออะไร skill ตัวนี้ อะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ อะไรขึ้นบนหัววะเนี่ย อะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลย <laughs> เอ้า เอ้ยเอ้ย passive skill ผมมาแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย กดไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย คืออะไรวะเนี่ย งงจัด งงว่ะ skill อะไรวะเนี่ย ปาน้ำ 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 เบรก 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 ปา และโดนสีแดงไปหนึ่งตัว แล้วตอนนี้เพื่อนเรานำครับ ขอยิง skill ติดตัวของตัวเองอะไรก็ โอ้ มันจะเป็นไอ้นี่ เป็นหุ่นยนต์หมีมาขวางทาง อ๋อ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว โอเค โอเค โอ้ เป็นสีสันของเกมอะไรอย่างนี้ ทำให้แบบมีเทคนิคในการเล่น เอ้ย อะไรเนี่ย น่าจะเป็น skill ติดตัวของตัวไหนสักตัว นี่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  เอ้ย อ่า เป็นสีสันเลยนี่ มันเลย หมดไอเทมก็คือสนุกไปเลย พอทุกตัวมี skill ของตัวเองงี้ อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ย รถตำรวจ <laughs> ดูอย่างปั่นเลย มีรถตำรวจวิ่งชนด้วย อ่า แล้วก็โดน น่าจะเป็นของเพื่อนนะเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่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  เรามาจอด จอด จอดยิงน้องหมีดีกว่า จอดยิงน้องหมี จอดยิง จอดยิง น้องหมี เอ้ย ขวางทางแล้วปล่อยให้เพื่อนแล้วเราเข้าเส้น โอ้โห ดู โอ้ย บอกเลยครับ หมดไอเทมก็มันงี้ ทุกตัวมี skill ติดตัวงี้ โอ้โห มันเลยจ้า ทีนี้ต้องมาจำอีกใช่ไหมนี่ ตัวไหน skill อะไรเนี่ย โอ้ย และเรากลับมาสู่โหมดประจำของเราจับเวลา ด่านของเรานี่ด่านง่ายๆ เออ โหมดจับเวลาก็มีอัปเดตใหญ่เลย อัปเดตสำคัญและก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆ มารอดูเลย นี่นะ เดี๋ยวรอถึงโค้งข้างหน้านี่นะ อ่านี่นะโค้งเลี้ยวขวาสมมติเรารู้สึกเลี้ยวไม่ดีดูปุ่มข้างล่างครับ กดย้อนกลับไปได้นี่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 กดย้อนกลับมาเพื่อขอลองดิฟใหม่ เป็นไง เป็นการเอาไว้ใช้ฝึกซ้อมนะ นี่ดิฟในโค้งเดิมนี่ ถ้าไม่ดีก็ย้อนกลับไปใหม่ มาซ้อมเลี้ยวขวาใหม่นี่ นี่คือเป็นประโยชน์มากเลยนะ เอาไว้ฝึกซ้อมในโค้งที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะไม่นับสถิติให้นะ ก็เป็นประโยชน์มากเลยนี่ ชื่นชมเลย มามามาตานี้เอาจริง ตานี้เอาจริง อืม แล้วไม่ต้องมาช็อตฟูลแล้วครับ จังหวะเนี้ยไม่ต้องมาช็อตฟูลแล้ว มันหลอดเต็มง่ายแล้ว เกมเล่นง่ายขึ้นจริงๆครับ แต่ง่ายอย่างนี้ก็ทำยังไงให้มันเร็วกันนั่นแหละ <laughs> ไหลในการไหลของเกมนี้คือมันยากจริงๆครับ เอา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 ในตัดไม่เด้งเมื่อกี้งงเลย อืม ตรงนี้ผมไหลไม่เป็น <laughs> เอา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 เฮ้ย คือการแตะดิฟเนี่ย ต้องแตะหนาๆหน่อยนะ แตะเบาไปนี่คือรถมันไม่ดิฟให้นะ คือ คือมือต้องหนักอ่ะ มือต้องหนักกว่าเล่นไอ้คลัตช์ลัดนะ คลัตช์ลัดสะกิดดิฟเบาๆ อันนี้ต้องมือหนัก ไม่รู้นะ ผมคิดไปเองครับ ผมก็ไม่ได้มือโปรอะไรขนาดนั้น เป็นความรู้สึกที่ผมสัมผัสอยู่ณขณะนี้ ซึ่งยังไหลอะไรก็ไม่รู้นี่ เอาวะ เอาวะ ก็เข้าพร้อมกันไปเลยไป เยอะเฮ้ย อืม ก็โดยรวมที่ผมกลับมาเล่นนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมสนุกขึ้นมากครับ ทั้งโหมด speed และไอเทมเลยนะ มีการวางแผนการใช้เทคนิคต่างๆมากขึ้น stat รถที่ไม่เท่ากัน โหมดไอเทมที่มี skill ติดตัวของแต่ละตัวละคร ก็กลับมาลองเล่นกันนะครับผม ไปแล้วครับ